Morning ครับ อรุณสวัสดิ์แล้วนะครับ แต่ยังดูมืดอยู่จริงๆก็เป็นเวลาเดิม ตอนนี้ก็ตีห้ากว่าแล้วครับ โอเค วันนี้เราจะมาแชร์ หัวข้อ น่าจะตั้งชื่อหัวข้อว่า รู้ใช่ว่าทำได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาเรื่องใกล้ตัวนิดนึงก็อย่างเช่น เรื่องวิ่งเป็นต้นฮะ การวิ่งเราก็ รู้อยู่แล้วว่า โอเค มันเหนื่อย มันอาจจะทรมานนิดๆ แล้วเราก็คิดสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงไปวิ่งกัน ไอ้วิ่งธรรมดาไม่เท่าไหร่ แต่ว่าวิ่งไกลๆ วิ่งทำไมอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ เราก็ศึกษาหาความรู้ พอเราเข้าไปศึกษาเราก็รู้ว่า อ๋อ การวิ่งมันสร้างประโยชน์ พื้นฐานยังไง มันทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองดี ทำให้หัวใจเต้นดี เอ่อ อะไรก็แล้วแต่คือความดีในทฤษฎีที่เราอ่าน มันรู้ๆแล้วว่ามันดีแน่ๆ แต่ตรงไหนคือความพอดี มันก็อยู่ที่สูตร อยู่ที่อาจารย์ หรืออยู่ที่หนังสือที่เราไปศึกษา หรือไปดู หรือไปฟังอะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้เราก็เอามาจัดแจงให้เข้ากับตัวเราว่าอะไรมันเหมาะกับตัวเรา แต่ก็คือว่าเรารู้แล้วว่าวิธีการวิ่งที่ถูกต้อง การดิวการวิ่งเพรสเท่าไหร่ วิ่งระยะทางยังไง แต่ไอความสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราจะทำตามที่เราไปดูได้หรือไม่ บางคนเราไปดูอันนี้เขาวิ่งดีนะ เขาวิ่งระยะนี้ เขาวิ่งแบบนี้ใส่ชุดแบบนี้ แต่เวลาเราจะเอามาทำมันก็อาจจะติดขัดเรื่องเวลาเรื่องงบประมาณในชุดเรื่องอะไรต่างๆ แต่เอาเป็นว่าเรารู้แต่เราอาจจะทำไม่ได้ มันก็จะประมาณหัวข้อประมาณนี้นะครับว่าจริงๆเรารู้ทุกอย่างแต่ว่าใช่ว่าจะทำได้ แค่ว่าเอามาปรับใช้ให้เหมาะกับเรายังไง แต่ที่สำคัญประเด็นที่อยากจะพูดมันอาจจะตรงที่ว่าเรารู้นะ เราพยายามจะทำแล้วเราก็พยายามจะหาข้อเข้าข้างตัวเอง มนุษย์จะเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะที่ว่า พวกเราความคิดเราเราจะไปอยู่ใกล้กับความคิดเรา หรือเราจะหาข้อมูลที่มันตรงกับใจเราที่อยากประมาณนี้ เรื่องการวิ่งก็เหมือนกัน สมมติเราวิ่งเยอะมากทรมานมาก เอ๊ะ ไม่ใช่ละ อาจจะไปหาข้อมูลว่าเพิ่มเติมว่าอะไรที่วิ่งเยอะไปไม่ดีอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง มันการวิ่งมันก็อาจจะควบคู่กับการควบคุมน้ำหนัก อย่างควบคุมน้ำหนักช่วงนี้ก็จะมีเทรนด์ที่มากมาย ไอ เอฟ กี่ชั่วโมงดี สิบแปดต่อหก บางคน hardcore ก็ ยี่สิบสามต่อหนึ่ง แล้วก็ไอ้ healthy กับ clean มันแตกต่างอะไรกันยังไง cheat day ดีไหม กินแป้งเยอะ กินแป้งน้อย กิน เอ่อโปรตีนอย่างเดียวน่าจะดีกว่า คือข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็เยอะมากๆที่เราจะ รู้แล้วก็จะหามาศึกษา แต่ไอ้ที่สำคัญน่ะก็คือการที่จะมาปรับใช้ให้พอดีกับตัวเอง ไอ้เรื่องความพอดีความ balance อันนี้พูดบ่อยมาก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ยากและสำคัญ ทุกอย่างบนโลกเราเนี่ยมันจะมีประมาณว่าสองสิ่งอยู่เสมอ มาก น้อย ขาว ดำ ดี เลว สูง ต่ำ แต่ตรงไหนคือเราจะเอามาเข้ากลางหรือทำ balance ได้เนี่ย อันนั้นน่ะยาก การลดน้ำหนักก็เช่นเดียวกัน อะไรคือความพอดีของเรา บางคนก็จะมีข้ออ้างมากมายว่า โอ้ เราอายุเยอะ การเผาผลาญต่ำ อ๋อ ช่วงนี้เราเครียดนะ เราทำไม่ได้หรอก สารคอร์ติซอลหลั่งมาทำให้ระบบการย่อยผิดพลาด คือบางทีความคิดเหตุผลประกอบเนี่ย มันเอามาสนับสนุน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สนับสนุนจิตใจเราที่จิตใจเราอาจจะยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ อันนี้ไม่ผิดนะครับ มันก็สามารถทำอย่างนั้นได้ และผมก็ยังเชื่อถึงความ เขาเรียกว่าอ่อนโยนกับตัวเอง การให้อภัยตัวเอง การ รักตัวเอง คืออะไรที่มันหนักเกินไปอันนี้ผมก็ไม่แนะนำอยู่แล้ว แต่ก็แค่ว่าอยากจะให้แยกแยะให้ออกว่าความรู้ที่เรามีเรารู้แล้วนะ ว่ามันต้องทำสิ่งนี้ดี เราก็ต้องทำมัน โดยอย่าพยายามหาข้ออ้างอะไรเข้ามาประกอบ การทำงานก็เช่นกัน บางคน ไป ซื้อหนังสือ how to เยอะ ไปฟังแยะ คือฟังทุกอาจารย์ฟังอะไรเลย แต่ถามว่าเวลาสิ่งที่เขาบอกมันจะมีอะไรคล้ายๆกัน แล้วเรามาทำได้ไหม อย่างผมเองก็พยายาม ซึ่งมันใช่ว่าจะทำได้ตลอด แต่ทุกครั้งที่เราคิดถึงความรู้ที่เรามี แล้วเราทำมัน แล้วพอมาถึงที่เราหลงลืมมัน หรือเราไม่ทำมัน เราก็ต้องมาเอ๊ะ ในใจ เรื่องงานก็เหมือนกัน เออ เราต้องคิดวางแผน <coughs> A แผน B ต้องประสานงาน ต้องนู่นต้องนี่ อย่างทีมงานก็เหมือนกัน <coughs> การบริหารคน การบริหารทีมงาน หลายคนที่ทำงานบริหารก็ต้องอ่านหนังสือมาแล้ว รู้หมดว่าเราควรจะพูดกับเขายังไง แต่ในทางภาคปฏิบัติ บางทีอารมณ์มันเข้ามาแทรก คือแทนที่เราจะ เอ่อ เกิดความผิดพลาด ไม่ใช่ว่าหาว่าใครผิดก่อน ต้องหาทางแก้ก่อน หลังจากแก้แล้วค่อยมาทบทวน เรียบเรียง แล้วก็ เอ่อ ทำโทษหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย หรือการพูดจากับลูกน้อง รู้ทั้งรู้ว่าบริหารคนต้องพูดยังไง แต่เราก็ทำไม่ได้ ครอบครัวก็เช่นกัน ประมาณว่า บางทีเรารู้หมดว่าเราควรจะทำยังไงกับคนที่เรารักหรือกับพ่อกับแม่เรา แต่ใน สถานการณ์จริง บางทีก็เอา สรุปนะครับ ก็จะให้กำลังใจกับทุกคนที่ มีความรู้เยอะเป็นสิ่งที่ดี เรียนรู้เป็นสิ่งที่ดีแน่นอน แล้วก็เอามาปรับใช้กับตัวเองให้ได้ รู้แล้วใช่ว่าจะทำได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ แต่ก็เชื่อมั่นว่าทุกคนที่ตั้งใจจะทำได้ครับ